โอเค ไปยัง พาสาวไปหาขนมจีนกินหน่อยครับ สตีฟเอาอะไรไหม ไม่เอา ไปไหน
ไปหาขนมจีนกินค่ะ
จะพานั่งซาเล้งไปนะครับซาเล้ง ขับซาเล้งเป็นป่ะ
ไม่เป็น
เปิดประทุนครับ เปิดประทุน วันนี้จะพา ลูกค้าไปหาขนมจีนกินนะครับ ลูกค้ามาจากจังหวัดตราด
สวัสดีค่ะ โอ้โห
<laughs> อ้าวถึงแล้ว ร้านขนมจีน
ลงยังไงคะเนี่ย
นี่ ตกซาเล้ง สวัสดีครับ มาหาขนมจีนกินหน่อยครับ มีไหมเอ่ย
แกงเขียวหวานก็มี
ใช่ ขนม
แกงเขียวหวาน อันนี้น้ำยาป่า อันนี้แกงเขียวหวานมา
แม่ค้าขนมจีน
แกงเขียวหวาน
เนื้อป่าตีนไก่เหรอ
จ้ะน้ำยาป่าตีนไก่
เอาป่าตีนไก่นะคะ มีถ้วยให้ใช่ไหมคะ
กินนี่ใช่ไหม
เอาไปกิน เอา take away ครับ
มีสองแกงนะคะ อันนี้เขียวหวานนะคะ เขียวหวานไก่นะคะอันนี้ใส่กะทินะคะ signature ประเทศไทยบ้านเรา
เขียวหวานตีนไก่ใช่ไหม
เอ๊ะไม่เห็นตีนนะคะ
มีเนื้อไก่เนื้อไก่
อืม บรรยากาศโดยรวมนะครับ
เอา
lonelybeach พาลูกค้ามาหาขนมจีนกิน
เอาตีนมันไหมชอบปะ
ไม่ค่อยชอบอะไรเอาแค่นั้นก็ได้
เอาเลือดไหม
Okay, now we go buy ขนมจีน and we met one ฝรั่ง What you looking for?
For food,
Food.
not for ladies.
ขนมจีนไหม Can you show ฝรั่ง boy what's the good to eat with food?
What kind of food do you like? They have noodle,
เออ
It's
Isan style and Thai style.
style,
ไทย
Thai style, Thai style.
Thai style.
This one.
Have you ever tried this?
Yes, I did. Panang and I don't know what.
Yeah, and what did you order?
Can I have this one, please?
Okay. He ordered เขียวหวานไก่
เออ เขียวหวานไก่
Wow.
อืม
อร่อยมาก
You hungry because
กินแครี่
look,
Green curry, yeah.
she make you hungry อ่ะ
No, I was going to eat. I just met you on the way and you were making fun of me. <laughs> This is sticky rice or yeah, sticky rice. Have steam?
ฮะ
Steam rice have?
ข้าว
ข้าวไร้มีอ่ะ
Yeah? Okay. Steam rice.
อืม โอเค
เอา steam rice กับเขียวหวานไก่อะ
เอาราดข้าวเลย
เอา take away อย่างเงี้ยค่ะ
Take away. Yeah.
เอาราด
Yeah, I get some fried banana from Mr. พิชาติ
นี่ใช้กล้วยอะไรอะคะ มีมันไหมคะ มีมันด้วยผสมมันไหมคะ
อันนี้มันตลอดเลยหนูวะไหนได้ พอยัง
พอแล้วค่ะเต็มมือเลย
โอเค let's go ไปไหน รถอยู่ไหนรถ รถสปอร์ตเราอะ
สปอร์ตแพงกว่าปอร์เช่ก็คันนี้ค่ะ
สองเราไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
ว้าว
มีเธอที่รักข้างในใจให้
Thank you.
ที่สองเรานั้นเข้าใจรักเพียงเธอและตลอดไป
Next story.
แค่เธอ
Then people text me, say, what?
Enjoy your meal.
Who's your new girlfriend? Blah blah blah.
You.
อีสานสไตล์อยู่เนาะ